ทุกคน วันนี้รีวิวขนมอยู่ที่ Miniso จะบอกว่าที่นี่เขามีกล่องจุ่มแล้วนะ บอกเลยว่ากล่องจุ่มของที่เนี่ยก็คือเยอะมาก น้อง Misya มีทั้งสองคอเลยนะ ก็คือคอเต้นและคอไอดอล พวกคอดิสนีย์ก็มีนะ และต้องอันนี้เลย น้อง MOMOBUNNY น้องอาร์ตทอยกระต่ายตัวสีชมพูน่ารักปุกปิก เป็นสินค้าขายดีของ Miniso และเขาไม่ได้มีแค่กล่องจุ่มนะแก เขายังมีของใช้อีกมากมาย บอกเลยแต่ละอย่างคือน่ารักล่อตาล่อใจมาก แล้ว Miniso เนี่ยเขาก็มักจะ collab กับตัวการ์ตูนหลายตัวเลยนะ ใครที่อยากได้ของใช้เนี่ยอย่าลืมนึกถึง Miniso นะ บอกเลยว่าใช้ดีและราคากันเองสุดๆ Miniso ที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ เป็น Miniso สาขาเมญ่าเชียงใหม่ เปิดเวลา สิบโมงถึง สามทุ่มเลยนะ อย่าลืมไปตามแล้วก็ฝากติดตามรีวิวขนมด้วยนะ